ครับ
วันนี้เป็นเรื่องดีบวงสรวงเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับฝั่งของ WeTV นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ฤกษ์ดีมากๆแล้วก็เราก็มีความตื่นเต้นมากๆนะคะเพราะว่ากองของโปตัวปลอม MeAndWho ก็กำลังจะเปิดกล้องวันที่สิบมกราคมนี้แล้วนะคะก็สำหรับซีรีส์ MeAndWho โปตัวปลอมค่ะจริงๆทาง WeTV เองเราก็มีความตั้งใจในการคัดเลือกนะคะว่าเอ้ยเราอยากจะหยิบเรื่องไหนมาทำแล้วก็ MeAndWho โปตัวปลอมก็เป็นนิยายออนไลน์นะคะที่มีกระแสแล้วก็แฟนๆเนี่ยเรียกร้องเยอะว่าอยากจะให้ถูกเอามาผลิตเป็นซีรีส์นะคะก็ก็เลยมีการ ซื้อลิขสิทธิ์เรื่องนี้ขึ้นมาทำแล้วก็จีบพี่ออฟค่ะ
จีบเลย
จีบจีบมาตลอดจีบมานานแล้วนะคะก็ ก็พี่ออฟก็น่ารักมากๆก็รู้สึกว่าเออเห็นตรงกันว่าอยากทำซีรีส์เรื่องนี้ก็เลยเป็นโปรเจกต์ที่ได้เห็นในวันนี้ค่ะ
ครับ
จีบยากไหมคะพี่อ๋อ
คิวทองยากมากไม่ได้บ่นนะคะตอนจีบอะค่ะไม่ยากอ่าแต่ว่าจริงๆคือจริงๆว่าที่ที่ยากก็คือเรื่องของการพัฒนาแล้วก็การ
อืม
confirm เรื่องคุณภาพมากกว่าที่ทางฝั่งของ WeTV เองทางฝั่ง Mandee Work เองรวมถึงผู้กำกับแล้วก็ทางโปรดิวเซอร์ของทาง WeTV ก็ตั้งใจทำงานกันมากๆค่ะเพราะว่าอยากให้เรื่องนี้มันมีความแตกต่างแล้วก็น่าสนใจค่ะ
พี่ออฟได้รับการติดต่อมาเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ก็ยินดีอยู่แล้วเพราะอยากร่วมงานกับ WeTV อยู่แล้วครับ
ค่ะ
ว่าเคยจริงๆเราคุยกันแบบ โหเท่าไหร่อ่ะ
สามสี่ปีแล้วอะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับตั้งแต่แบบโหนานมากครับผม
อืม
จนมาแบบโอเคมาลงตัวที่แบบโปรตัวปลอมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเออเรารู้สึกเป็นเกียรติที่แบบที่ทางเราครับได้แบบว่ามี WeTV Original นะฮะ
<laughs> ดีแล้ว
ดีใจดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าเขาเรียกว่า ถือว่าเป็นโปรเจกต์สำคัญแล้วก็เป็น line up สำคัญก็คือถ้าจำถ้าแบบว่ายังจำได้เราเคยแบบแถลงข่าวไปแล้วเนาะครับผม
ใช่ค่ะใช่
แล้วมันจะได้เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับผมก็จะเปิดกล้องแล้วก็ตื่นเต้น
อืมค่ะ
ครับผม
ความน่าสนใจของสิ่งของนิยายเรื่องเนี้ยที่ทำให้เราแบบเลือกจับมาทำเป็นซีรีส์คืออะไร
ค่ะก็ความน่าสนใจของเรื่องนี้คือจะว่าอย่างแรกก็จะเป็นเรื่องของเอ่อปริมาณของแฟนที่มีฐานแฟนของการอ่านนะคะแล้วก็ในเรื่องขององค์ประกอบของการเอามาผลิตอย่างเช่นมี element ของพวกแฟนตาซีการย้ายร่างของเอ่อภพธรไปเป็นอาโปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะว่ามันก็มีความแตกต่างแล้วก็น่าสนใจในเรื่องของขบวนการการผลิตด้วยค่ะ
อย่างน้องๆนักแสดงอะคะคัดเลือกกันยังไงกว่าจะมาลงตัว
อืม
โอ้นานนะ
เป็นคู่มา
นานมาก
นาน
นานมาก
ใช่ เพราะเพราะคัดกันคุณเน็ตก็แบบว่า
ใช่ค่ะ
<laughs> พยายามแบบค้นหาโอยซัง
กี่นานนะกี่นาน
สะสี่เดือนสี่เดือนได้
สามสามสี่เดือน
อืม
สามสี่เดือนครับ
โอ้ครับ
แล้วสุดท้ายทำไมถึงต้องเป็นน้องสองคนนี้
ก็น้องน้องเหมือนเป็น cast ที่ถูกต้องเหมือนกันพอไปไปมามาก็รู้สึกว่าตรงปกกับนิยาย
อืม
แล้วน้องก็เล่นกันได้จริง ๆ ตอนมา cast ก็ลืมไม่ได้จริง
แสดงว่าตอนที่เปิดตัวออกมาคือกระแสตอบรับก็คือแบบทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตรงปก
ๆ ตรงปก
อืม
ใช่ค่ะ จริงๆมีปล่อย pilot ไปแล้วแล้ว
ใช
ใช่
ก็ได้รับการตอบรับที่ดี
่
ตอนนี้ยอดวิวก็
ตอนนี้ก็แปดแสน
แปด
แต่แต่
แล้ว
แปดแล้วแปด
แสน
อืม
แสนแล้วครับ
แล้วก็แบบตามแฮชแท็กอะไรเงี้ยคนพูดถึงเยอะนะครับก็แบบว่ารอติดตามเรื่องนี้เยอะมากๆเลยอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกว่าด้วยความที่เป็นแบบ เนาะคนแบบว่ามีฐานแฟนนิยายแบบค่อนข้างแน่นด้วยครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่น่าจับตามองในแบบในปีนี้มาก
อืม อืม
อืมถามผู้กำกับนะคะเรื่องนี้เป็นยังไงคะตั้งใจอยากทำให้ออกมาเป็นยังไงบ้าง
ครับผม อ่าจริงๆเป็นเรื่องแรกด้วยครับผมก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนะครับแล้วก็จริงๆก็ค่อนข้างที่จะมีคือตัวเนื้อหาในนิยายค่อนข้างจะมีความสนุกอยู่แล้ว
อืม
เราเองในฐานะผู้กำกับเนี่ยก็พยายามจะเพิ่ม element ความสนุกต่างๆเข้าไปอยากให้หนังเอ่อตัวหนังซีรีส์เนี่ยออกมาโดนใจแฟนนิยายด้วยแล้วก็สามารถให้ตกคนดูใหม่ๆ
อืม
ๆอืม
เข้ามาดูได้ด้วยครับผม
เรื่องนี้ถ้าพูดถึงเป็นทองเป็นแนวอะไรยังไงบ้าง
เป็น rom-com
เป็น rom-com แฟนตาซ
มีติ่งแฟนตาซีนิดๆครับ
ี
อืม
ผมใช่ครับผม
ใช่
อืมเป็นทองแนวแนวใหม่ด้วยใช่ไหมคะสำหรับชุดนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
ถือว่าใหม่นะเพราะว่าก็ก็ยังไม่ไม่เห็นซีรีส์ที่มีแบบ
การย้ายร่าง
ใช่ การ
อืม
เนื้อหา
ย้ายมีการข้ามโลก
ใช่
มีการสลับ
แล้วไม่ได้มีแค่นั้น
ใช่
ร่างแล้วมีการอ่าน
มีหลายอย่างมาก
พยายาม
ใจ
อ่านใจ
อ่านใจ
ด้วย
อ่ะอ่านใจได้ด้วยมีหลายอย่างครับผม
<laughs> มีทุกสิ่ง ถือว่าใหม่
ความความ อ่า คือคิดว่ามันมันจะทำให้คนดูเข้าใจเข้าถึงยากนะครับมันดูแปลก เออ
เออคิดว่าไม่นะคะ เพราะว่าวิธีการเล่าและวิธีการนำเสนอของเรา เราจะมีการเอากลิ่นอายที่คนดูไทยน่าจะคุ้นเคยกันมา adapt แล้วเอามาเล่นให้มันสนุกมากขึ้น
อืม ครับผม
ความยากมันจะอยู่ตรงจุดไหนบ้างคะที่จะออกมา
อ๋อ
น่าจะเป็นการ
ทุกอย่างเรียบง่าย
ทุกอย่างเรียบง่ายหมด
<laughs> ทุกอย่างทำได้ง่ายมากเลยไม่มีอะไรยากเลยครับผมเราเล่นครับผม
ค่ะ
เออ
เอ่อ
จริงๆแล้วตัวตัวบทค่อนข้างจะเข้มข้น
น่าจะตรง ใช่
อืม
แล้วก็ถ้ายากจริงๆ น่าจะเป็นการ challenge นักแสดงมากกว่าค่ะ เพราะว่าเออบางบทอ่ะเขาอาจจะต้องเล่นเป็นตัวละครจากสองโลก ฉะนั้นตัวละครมันจะต้องมีความแตกต่างกันประมาณหนึ่งเลย
อืม
ฉะนั้น challenge น่าอยู่ที่นักแสดงมากกว่า
ครับ
น้องๆได้ยินอาจจะกดดันละตอนนี้
อ้าวไม่
ๆ
สบายสบาย
ทำเวิร์กช็อปแน่นแล้วน่าจะน่าจะ
แน่นครับ
มั่นใจในในบทที่ได้รับค่ะ
ครับผม
แต่ว่าคิดว่าแบบดูดูไม่ยากนะ
อืม
เนื้อหาแบบมีความเข้มข้นแต่ว่าแบบคิดว่าคนดูอ่ะจะแบบว่าเขาได้ว่าเข้าถึงได้ง่าย
อืม เข้าถึงได้ง่ายครับผม
อืม
ใช่คือบางคนอาจจะได้ยินแล้วแบบเอ๊ะมันจะเข้าใจยากไหมแต่คืออันเนี้ยคืออันนี้การันตีได้เลยจากการที่ใช้เวลาในการทำบทกันมาแบบ
มัน
อืม
นานมากครับเพราะว่าเรารู้ว่าโอเคเราอยากให้คนดูอ่ะดูแล้วแบบ เอาว่าไงอะ enjoy ไปเรื่อยๆแบบไม่ไม่ต้องแบบว่าเนาะแบบเอ๊ะอะไรนะอะไร
จอย
ไม่ต้องแบบ
อย่างเงี้ย
ใช่
เออ
วิเคราะห์แบบ
ไม่
ใช่
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องเครียดกับมัน
ต้อง
ใช
ใช่กลั่น่กรองมาให้แล้ว
ใช่ ค่ะ ใช่
ครับ
ค่ะ
อันท้ายคาดหวังเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าแบบมันเป็นการรวมตัวทั้ง WeTV Original แล้วก็ Mandee Work ทั้งทีเลยเนาะ
ครับแล้วผมก่อนผมก็คาดหวังนะเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกเลยเป็นแบบเรื่องแรกของเราเนาะที่ทำกับ WeTV ที่เป็น original ครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย แบบว่าเขาเรียกว่าครั้งแรกมันก็ต้องดีเสมอไหมอะไรอย่างงี้ฮะก็เลืยคาดหวังว่าก็ขอบคุณทาง
อ ม
WeTV อีกครั้งหนึ่งนะครับที่แบบว่าให้เกียรติแล้วก็มั่นใจทางแบบว่า Mandee Work ครับเราก็จะทำ production ให้ดีที่สุดนะครับให้สมกับที่ทาง WeTV เขาไว้วางใจทาง Mandee Work ครับผม
โอ้โหค่ะก็สำหรับความคาดหวังนี้นะคะ <laughs> ก็ โปตัวปอเมียนหัวค่ะความคาดหวังของทาง WeTV เองก็พี่อ๊อฟบอกไปแล้วว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งใน line up ที่เราตั้งใจที่อยากจะ ผลิตนะคะแล้วก็สร้างสรรค์แล้วก็ในปีนี้เองเนี่ยทาง WeTV เองเรามีความตั้งใจที่อยากจะพาซีรีส์ไทยนะคะเดินทางไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นหนึ่งใน strategic content ที่เราจะพาซีรีส์วายของเราเนี่ยค่ะไป tap ใน audience ที่ใหญ่มากขึ้นนะคะในภูมิภาคต่างๆก็คิดว่าการ รังสรรค์ในเรื่องของงานผลิตทั้งหมดเรื่องของบทที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าดูง่ายนะคะเรื่องของเคมีนักแสดงแล้วก็การร่วมมือในการผลิตในครั้งนี้ระหว่างทาง WeTV กับทาง Mandee Work ค่ะเราก็มั่นใจมั่นใจมากๆนะคะว่าเราจะพาซีรีส์เรื่องนี้นะคะไปสู่มหาชนของสายตาคนดูทั่วโลกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ค่ะขอบคุณนะคะ
อ่า ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ